สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic of Healing คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกระโดดควอนตัมสู่ความเป็นจริงที่คุณปรารถนา ลองคิดภาพตามนะคะ จะเป็นอย่างไรหากเราบอกคุณว่า ในที่ใดสักแห่งในจักรวาลอันกว้างใหญ่ และไร้ขอบเขตนี้ มีตัวคุณในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ใช้ชีวิตตามแบบที่คุณเคยมองว่าเป็นชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ จะเป็นอย่างไรหากที่ใดสักแห่งในโลกคู่ขนาน คุณในเวอร์ชันนั้นกำลังดื่มด่ำกับความงามของชีวิต หรือบางทีคุณอาจเป็นตัวคุณเองในเวอร์ชันที่ดึงดูดผู้คนนับล้าน ด้วยความสามารถทางดนตรีของคุณ บางทีชีวิตในฝันของคุณอาจเป็นศัลยแพทย์ชื่อดัง นักเขียนบทละครชื่อดัง หรือวิศวกรที่มีชื่อเสียง และในอีกแง่มุมหนึ่งคุณกำลังประกอบอาชีพนั้นอยู่ ลองนึกภาพดูว่าหากคุณสามารถเชื่อมช่องว่างระหว่างตัวตนทางเลือกเหล่านี้ของคุณได้ โดยดึงเอาประสบการณ์และภูมิปัญญาอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เข้ามาเสริมสร้างความเป็นจริงของคุณในตอนนี้ ในไทม์ไลน์นี้และในช่วงชีวิตนี้จะเป็นอย่างไร นี่คือเป้าหมายสูงสุดและเป็นจุดประสงค์หลักของ Quantum Jump ตอนนี้เรารู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณอาจกำลังนึกถึงฉากแฟนตาซีในภาพยนตร์ที่คุณตื่นจากการนอนหลับสนิท แล้วสงสัยว่าทำไมคุณถึงอยู่ในคฤหาสน์ที่มีรถหรู 20 คัน และคุณแต่งงานกับผู้ชายที่หล่อที่สุด หรือผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก พูดตรงๆก็คือ Quantum Jump ไม่เหมือนกับการสับเปลี่ยนที่เราเห็นในภาพยนตร์นะคะ ที่วิญญาณของผู้ชายหรือผู้หญิงกำลังเผชิญวิกฤตวัยกลางคน ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองติดอยู่ในร่างของเชียร์ลีดเดอร์ หรือนักร้องวงร็อกวัย 16 ปีที่งดงาม คุณอาจกำลังสงสัยใช่ไหมคะว่า Quantum Jump คืออะไรกันแน่ ภาพวาดนามธรรมของการกระโดดควอนตัม โดยมีอนุภาคเคลื่อนที่ในรูปแบบและคลื่นที่ไม่สามารถคาดเดาได้ โดยมีฉากหลังเป็นจักรวาลอันมืดมิด การกระโดดควอนตัมเกี่ยวข้องกับด้านพลังงาน มากกว่าการที่วิญญาณของคุณออกจากร่างกาย ไปอยู่ในร่างของอีกเวอร์ชันหนึ่งของตัวเองในความเป็นจริงคู่ขนาน การกระโดดควอนตัมเป็นเทคนิคที่พาจิตใจของคุณเดินทางผ่านมัลติเวิร์สเพื่อพบและเรียนรู้จากเวอร์ชันต่างๆของตัวเอง กระบวนการนี้ช่วยหล่อหลอมชีวิตที่มีศักยภาพไร้ขีดจำกัด การพบปะที่มีความหมายครั้งแล้วครั้งเล่า หากต้องการเข้าใจ Quantum Jump อย่างสมบูรณ์ จำเป็นต้องทำความเข้าใจกับ Oversoul Template ซึ่งอยู่ในอากาชิก และอากาชิกเป็นส่วนประกอบสำคัญของแนวคิด Quantum Jumping แม่แบบ Oversoul สามารถมองเห็นได้ว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานในอาณาจักรอากาชิก ที่ทำหน้าที่เหมือนกาวที่ยึดชั้นต่างๆของการดำรงอยู่ให้เข้าที่กับแม่แบบนี้ วางในแนวตั้งที่ด้านขวามือของบล็อกบันทึกอากาชิก และเป็นเครื่องมือในการรักษาความสอดคล้องของชั้นต่างๆของความเป็นจริงเหล่านี้ Akashic Record หรือเรียกอีกอย่างว่าห้องสมุดจักรวาล เป็นที่จัดเก็บความรู้ข้อมูลและประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับจักรวาล องค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งภายในอาณาจักรอากาชิก คือแม่แบบ Oversoul ภาพแสดงของการกระโดดของควอนตัมที่แสดงให้เห็นคลื่นพลังงานที่พันกัน เทียบกับฉากหลังอวกาศลึกลับที่มีดวงดาวและเนบิวลาอยู่ไกลๆ วิธีการกระโดดควอนตัมในบริบทของการกระโดดควอนตัมนะคะ เป็นกระบวนการเริ่มต้นด้วยการเดินทางเข้าสู่ดินแดนอากาชิก เมื่อเข้าไปในดินแดนอากาชิกแล้วผู้ที่เดินทางสามารถเลือกความเป็นจริงที่ตนต้องการสำรวจได้ การเลือกนี้ขึ้นอยู่กับเจตนาซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในกระบวนการนี้ เจตนาช่วยให้จิตสำนึกของเราสอดคล้องกับความเป็นจริงที่ต้องการ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการย้ายสถานที่ แต่เป็นการย้ายจิตสำนึกไปยังมิติการดำรงอยู่เฉพาะเจาะจงนั้น ในความเป็นจริงที่เลือกนี้คุณกำลังสังเกตและสัมผัสความเป็นจริงอีกแบบหนึ่ง ราวกับว่าคุณอยู่ที่นั่นจริงๆ ตัวอย่างเช่น หากบุคคลต้องการสัมผัสความเป็นจริงที่พวกเขาเป็นนักบิน พวกเขาจะตั้งเป้าหมายที่เปลี่ยนไปสู่ความเป็นจริงนั้น จากนั้นดื่มด่ำไปกับประสบการณ์นั้นผ่านการมองจากระยะไกล ตลอดกระบวนการนี้คุณต้องใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อนั่งบนเครื่องบินที่คุณกำลังบังคับอยู่ กลิ่นเป็นอย่างไร คุณเห็นเมฆประเภทใด คุณได้ยินเสียงบางอย่างจากอุปกรณ์รอบตัวของคุณหรือไม่ ระบบประสาทสัมผัสของคุณตอบสนองต่อประสบการณ์ทั้งหมดเหล่านั้นอย่างไร โดยรวมแล้ว Quantum Jump เป็นวิธีการที่จะช่วยให้แต่ละคนสามารถเข้าถึงเวอร์ชันทางเลือกของตัวเองในความเป็นจริงที่แตกต่างกัน ทำให้พวกเขาสามารถรวบรวมข้อมูลเชิงลึก ประสบการณ์และทักษะจากการดำรงอยู่ทางเลือกเหล่านี้ได้ Quantum Entanglement คืออะไร หากต้องการเข้าใจ Quantum Jump อย่างสมบูรณ์ จำเป็นต้องรู้แนวคิดเรื่อง Quantum Entanglement นะคะ เป็นปรากฏการณ์ในฟิสิกส์ควอนตัมที่อนุภาคย่อยของอะตอมสามารถเชื่อมโยงถึงกันได้ในลักษณะที่ทำให้คุณสมบัติของอนุภาคเหล่านี้มีความสัมพันธ์กัน โดยไม่คำนึงถึงระยะห่างระหว่างอนุภาค ราวกับว่าอนุภาคเหล่านี้มีความเชื่อมโยงที่ลึกลับร่วมกัน ทำให้สามารถส่งผลต่อสถานะหรือพฤติกรรมของกันและกันได้ในทันที ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันเพียงใดก็ตาม ลองนึกภาพอนุภาคสองตัวที่พันกัน เมื่ออนุภาคตัวหนึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะ อนุภาคที่พันกันอีกตัวหนึ่งก็จะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะเดียวกันทันที โดยไม่คำนึงถึงระยะห่างทางกายภาพที่แยกอนุภาคทั้งสองออกจากกัน ปรากฏการณ์นี้ดูเหมือนจะขัดแย้งกับแนวคิดแบบคลาสสิกเกี่ยวกับเหตุและผลนะคะ เนื่องจากอิทธิพลดูเหมือนว่าจะเร็วกว่าความเร็วแสง ภาพวาดอนุภาคควอนตัมลึกลับที่กำลังเปลี่ยนสถานะ โดยถูกห่อหุ้มโดยกาแล็กซี่และฝุ่นจักรวาลอันกว้างใหญ่ วิธีการกระโดดควอนตัมคำแนะนำทีละขั้นตอนนะคะ แม้ว่า quantum jump จะเป็นแนวคิดที่น่าสนใจ ที่จะช่วยให้คุณสำรวจตัวตนในเวอร์ชั่นต่างๆ ของตัวเองในโลกเสมือนจริงได้ แต่สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่านี่ไม่ใช่การแก้ปัญหาในทันทีนะคะ จำเป็นต้องฝึกฝนและมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ เช่นเดียวกับการฝึกฝนทักษะอื่นๆเลยค่ะ ลองนึกถึงการกระโดดควอนตัมว่าเป็นการเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ แต่คุณจะต้องลงทุนทั้งเวลาและความพยายามนะคะ เนื่องจากส่วนที่ท้าทายที่สุดคือการรักษาพลังงานของตัวตนในเวอร์ชั่นคู่ขนานนั้น เมื่อคุณกลับสู่โลกเสมือนจริงในปัจจุบัน หากคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางนี้แล้ว มาฟังถึงวิธีการนำทาง quantum jump อย่างมีประสิทธิภาพกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เลือกความเป็นจริงในอุดมคติของคุณ สำหรับผู้เริ่มต้นในการเลือกความเป็นจริงคู่ขนานผ่าน quantum jump คุณต้องมุ่งเน้นไปสิ่งที่สามารถบรรลุได้ และไม่ท้าทายเกินไปสำหรับจักรวาล ที่จะนำเข้ามาสู่ความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณ นี่เหมือนกับการค้นหาชัยชนะที่ง่ายดายเพื่อเริ่มต้น ตัวอย่างเช่น หากตอนนี้คุณอาศัยอยู่ในบ้านหรืออพาร์ตเมนต์ที่มี 2 หรือ 3 ห้องนอน อย่ามุ่งเป้าหมายไปสิ่งที่ซับซ้อนมากเกินไปนะคะ อย่างเช่นต้องการที่จะเป็นราชินี แต่แทนที่จะทำแบบนั้น ให้คิดถึงสิ่งที่สามารถบรรลุได้อย่างสมจริงในสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ สมมุติว่าคุณต้องการสร้างธุรกิจออนไลน์เป็นงานเสริม แต่การทำงานออฟฟิศตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทำให้คุณไม่สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ บางทีคุณอาจยุ่งจนเกินไปจนไม่มีเวลาทำ หรืออาจหาเงินทุนได้ไม่เพียงพอ คุณสามารถเลือกสถานการณ์ที่เป็นไปได้ที่งานหลักของคุณจะทำให้คุณทำงานจากที่บ้านได้ทันที ซึ่งจะช่วยให้คุณมีเวลาสร้างธุรกิจที่เป็นงานเสริมได้ ประเด็นสำคัญก็คือให้ลองทบทวนความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณนะคะ และคิดหาวิธีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเพื่อให้คุณสอดคล้องกับความเป็นจริงคู่ขนานในฝันของคุณ นี่เป็นเพียงการฝึกฝนทักษะการกระโดดควอนตัม และปล่อยให้มันพัฒนาไปพร้อมกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไป โปรดจำไว้ว่าเป้าหมายคือการได้เห็นผลลัพธ์ เพื่อกระตุ้นความเชื่อมั่นของคุณในกระบวนการนี้ เมื่อคุณประสบกับความสำเร็จกับสิ่งเล็กน้อยแล้ว คุณสามารถตั้งเป้าหมายสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคตได้ ดังนั้นเลือกความเป็นจริงที่คุณต้องการสำรวจ ตั้งเป้าหมายของคุณ จากนั้นมีส่วนร่วมในกระบวนการของการมองจากระยะไกล และดื่มด่ำกับประสบการณ์ของความเป็นจริงคู่ขนานนั้น ขั้นตอนที่ 2 กำหนดเป้าหมายของคุณ เมื่อคุณรู้ชัดว่าคุณต้องการนำความเป็นจริงเข้ามาสู่จิตใจอย่างไร ให้กำหนดเจตนาของคุณให้แน่ชัด ไม่ว่าจะเป็นคำเชิญ ความสามารถใหม่ หรือความสัมพันธ์ ให้ระบุเจตนาของคุณให้ชัดเจน เจตนาคือวิธีที่คุณสร้างความเป็นจริงของคุณ และเป็นสิ่งสำคัญในการนำความถี่การสั่นสะเทือนของความเป็นจริงคู่ขนาน มาใช้กับความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณ ขั้นตอนที่ 3 เข้าสู่ความเป็นจริงคู่ขนาน ลองนึกภาพตัวเองกำลังเข้าสู่โลกคู่ขนานที่คุณเลือก ลองนึกภาพว่าคุณกำลังไถลตัวเข้าไปในนั้น ด้วยจิตสำนึกของคุณ เหมือนกำลังก้าวเข้าสู่โลกใหม่ ลองนึกภาพประตูสู่อาณาจักรอากาชิก และมองเห็นคลังข้อมูลขนาดใหญ่ที่รวบรวมข้อมูลทั้งหมดของจักรวาลนี้ ทางด้านขวามือของห้องสมุดนี้คือ Oversoul Template ซึ่งมีคู่ขนานนับล้านๆที่ดูเหมือนแผ่นกระดาษวางซ้อนกันอยู่ เลือกแผ่นกระดาษเหล่านี้เพียงหนึ่งแผ่นนะคะ เพื่อเข้าสู่ชีวิตอีกแบบของคุณ ขั้นตอนที่ 4 การดูและการดูดซับจากระยะไกล ลองนึกภาพว่าคุณกำลังจมลงสู่โลกแห่งอุดมคติ เมื่อเข้าไปแล้วให้มองตัวเองจากระยะไกล ภายในโลกแห่งอุดมคตินั้น สัมผัสประสบการณ์ราวกับว่าคุณอยู่ในโลกแห่งนั้นจริงๆ รู้สึกถึงอารมณ์และรายละเอียดต่างๆของการมีอยู่นั้น ปล่อยให้ตัวเองซึมซับโครงข่ายและพลังงานของโลกแห่งความเป็นจริงนี้ มุมมองของคุณควรเป็นเหมือนกับวิดีโอเกมนะคะ ที่สวมบทบาทที่คุณเห็นตลอดเวลา เห็นโลกแห่งอุดมคติด้วยตาของคุณเอง เคลื่อนไหวด้วยร่างกายของคุณเอง และสัมผัสทุกสิ่งด้วยประสาทสัมผัสทั้งหมดของคุณ ขั้นตอนที่ 5 ยกระดับอารมณ์ ขณะที่คุณอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงคู่ขนานนี้ ให้ดื่มด่ำไปกับประสบการณ์นั้น อย่างเช่นหากคุณกำลังแสดงความสามารถในการวาดภาพ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังถือแปรง สัมผัสผืนผ้าใบ ดมกลิ่นสี และสัมผัสกับความสุขในการสร้างสรรค์ ลองนึกภาพว่าการสร้างสิ่งที่คุณรักและความพึงพอใจที่ได้เห็นผลงานของคุณ เสร็จสมบูรณ์นั้นผ่อนคลาย และสมบูรณ์แบบเพียงใด ยกระดับอารมณ์ของคุณและดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้นอย่างแท้จริง ขั้นตอนที่ 6 ย้อนรอยขั้นตอนของคุณ เมื่อถึงเวลาต้องกลับ ให้ย้อนกลับไปที่จุดเข้าของอากาชิก ให้แน่ใจว่าทางออกของคุณราบรื่นเหมือนตอนที่คุณเข้ามา ขั้นตอนที่ 7 กลับสู่ความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณ นำจิตสำนึกของคุณกลับคืนสู่ร่างกายของคุณ รู้สึกถึงการกลับคืนสู่ความเป็นตัวตนของคุณ ขั้นตอนที่ 8 อนุญาตให้มีการแสดงออก ให้เปิดใจและรับรู้ถึงสัญญาณของการแสดงออก มองหาโอกาส การกระตุ้น หรือการเปลี่ยนแปลงที่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่คุณเลือก จำไว้ว่าให้เริ่มต้นด้วยเป้าหมายที่เล็กกว่าและบรรลุได้ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจในกระบวนการนี้ เมื่อคุณประสบกับชัยชนะ คุณจะพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในความเป็นจริงของคุณได้ดีขึ้น ภาพประกอบของการกระโดดควอนตัมนามธรรม ที่มีพลังงานและรูปแบบหมุนวน โดยมีฉากหลังจักรวาลอันลึกล้ำ ที่เต็มไปด้วยดวงดาวและเนบิวลา บทสรุปนะคะ Quantum Jump เปิดเผยอาณาจักรแห่งศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ซึ่งตัวตนอีกแบบของเราสามารถดำเนินชีวิตได้เหนือจินตนาการ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มด่ำกับความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด ในฐานะศิลปินผู้ประสบความสำเร็จ หรือการดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจ และจุดมุ่งหมายที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ในกระบวนการพิเศษนี้ของการเข้าไปสัมผัสและแอบดูชีวิตที่อาจเป็นของคุณ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นใช่ไหมคะ ที่จะได้เห็นตัวตนของตัวเองที่เจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อน หรือการประสบกับการเติบโตอย่างล้ำลึกที่เหนือจินตนาการของคุณ จงจดจำความรู้สึกแห่งความสุขไว้ในใจเสมอนะคะ และพยายามรักษาความรู้สึกนั้นเอาไว้ เมื่อคุณกลับไปใช้ชีวิตประจำวันและใช้ชีวิตปกติในวันนี้ ในระยะยาวการสามารถเข้าถึงพลังงานนั้น และความรู้สึกที่คุณรู้สึกจากการได้เห็นความเป็นจริงในอุดมคติของคุณ จะเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงในสิ่งปัจจุบันของคุณ แน่นอนค่ะว่าการฝึกฝนทักษะ Quantum Jump ก็เหมือนกับการฝึกฝนทักษะอื่นๆทั่วไป ซึ่งต้องอาศัยการฝึกฝนและความทุ่มเท เริ่มด้วยเป้าหมายที่สมจริง แล้วปล่อยให้จักรวาลทำงานมหัศจรรย์ในความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณ ชัยชนะเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นเปรียบเสมือนบล็อกตัวต่อสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยนะคะ และด้วย Quantum Jumping คุณกำลังทอความเป็นจริงที่ผูกพันกับเส้นด้าย จากชีวิตที่เป็นไปได้อื่นๆ เพื่อสร้างชีวิตที่แท้จริงจากแก่นแท้ของคุณ โปรดจำไว้นะคะว่าทุกก้าวที่คุณก้าวไปในเส้นทางนี้ จะนำคุณเข้าใกล้ความเป็นจริง ที่สะท้อนถึงความปรารถนาอันแรงกล้าของคุณมากขึ้น ดังนั้นจงดำดิ่งลงไปในกระบวนการ เชื่อมั่นในเจตนาของคุณ และเฝ้าดูจักรวาลที่เรียงแถวกัน เพื่อทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง หากคุณชื่นชอบบทความนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือร่วมแชร์ประสบการณ์ของคุณด้านล่างคลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ